ໂອເຄ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ້ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າເຂົ້າມານຳຫຼັງເນາະ ຢ່າລືມທັກທາຍສະບາຍດີກັນ ສິບສີ່ user ນະ ທັກທາຍສະບາຍດີເປີດໄມລົມກັນໄດ້ເລີຍເດີ້ ເລີ່ມເລີຍວະ ອ່າ ແມ່ນລະ ກຳລັງຊິເລີ່ມເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ກຳລັງຈະເລີ່ມຕອນນີ້ເລີຍລະເນາະ ອ່າ ມາມາມາ ກຽມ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 ເດີ້ ອ່າ ຜູ້ໃດຄິດໜ້າຈໍຫັ້ນລະວັງເດີ້ ຂ້ອຍຊິລົບອອກ ແລ້ວກໍບລັອກໄວ້ເລີຍ ຊື້ບັດໜຶ່ງ ຊື້ໜຶ່ງຫຼຽນ ຊື້ຊື້ຊື້ ໂອ້ ບໍ່ທັນ ຜູ້ໃດຄິດໜ້າຈໍໄອ້ຊິບລັອກກ່ອນຈັກບາດໜຶ່ງ ບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າຈັກເທື່ອເລີຍ ເຂົ້າມາແລ້ວຕັ້ງໃຈເນາະ ອັນນີ້ເປັນການຫາເງິນເນາະ ບໍ່ແມ່ນແນວຫຼິ້ນໆເນາະ ເປັນການຫາເງິນເນາະ ຢ່າເຮັດແນວຫຼິ້ນໆນະ ບໍ່ແມ່ນແນວຫຼິ້ນ ເຂົາຈະເອີ້ນປະມານສີ່ວິເດີ້ ກຽມເອົາສີ່ວິເດີ້ ມາ ຂາຍມາໜຶ່ງ
ອືມ ສວນກັນແລ້ວຊັ້ນນະ
ຊວນກັນມາ
ນະ
ຊວນໄດ້ ທັນຢູ່ວະ
ບໍ່ທັນເທື່ອ
ເຮັດໄປໜ້າຈະທັນແຫຼະ ພາສາ
ປະມານສີ່ຫາຫ້າວິຈ້ະ ຈຶ່ງຄ່ອຍອັນນ່າເອີ້ນ
ປົກກະຕິມັນຕ້ອງແມ່ນສີ່ວິເນາະ ເພາະວ່າສີ່ວິແລ້ວມັນຈັ່ງເອີ້ນເດ້
ເຮັດໃຫ້ວິນ
ໂອ້ ດີແຕ່ບໍ່ໄປ ດີແຕ່ບໍ່ໄປເນາະ ຜູ້ໃດໄປບໍ່ທັນນະເດີ້ ຄູນຫຼຽນເປັນສາມຫຼຽນເດີ້ ຄູນຫຼຽນເປັນສາມຫຼຽນ ອໍ ແຮງຊື້ມາຫຼາຍແທ້ ແຮງຊື້ມາຫຼາຍແທ້ ບອດນີ້ມັນແມ່ນอะไรວະ ຊື້ບັດໜຶ່ງ ທັນຢູ່ບໍ່
ທັນທັນທັນ
โอเควินเดอร์ห้าเหรียญนะกำไรหนึ่งเหรียญแล้วไปต่อ
หืม
ขาขึ้นงามงาม
อืมซื้ออีกบันหนึ่ง
อ่ะ
มันอยากลงแล้วเบิ่งทรงเนี่ยเบิ่งนี้ขึ้นเบิ่งอะไรนี่บ่ขึ้นทำใจเด้อเฮานี่ทำใจเลยทำใจอย่างเดียวบอกอย่างเดียวว่าทำใจเนาะ
ไปอยู่
ขึ้นได้อยู่อาจารย์ขึ้นได้อยู่
มันบ่อยากขึ้นนะมันจิลงอย่างเดียวเลยนี่เบิ่งก็ฮู้แล้วนี่เด้
บ่ขึ้นก็บ่ลงนิ่งๆไว้แล้วนะ
มันจิลงอย่างเดียวนะจังได๋มันก็ลงแนวนี้นะบ่มีขึ้นดอกทำใจเลยนี่เห็นบ่เชื่อบ่เชื่อเลยนะตลาดอันนี้แล้วมันยากที่จะลงนะคูณเหรียญเด้อสามเหรียญเด้อคูณเหรียญเป็นสามเหรียญเด้อมันมีอาการให้เห็นแล้วเรารู้เลยนะว่ามันไปมาจังไดสามเหรียญเด้อขายมาหนึ่งขาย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 
มาวันนี้สวนแล้วจ้ะ
ชวนว่า
อืม
สามเหรียญเด้อสามเหรียญเด้อโอเควินเด้องามห้าเหรียญมากำไรสามเหรียญแล้วไปต่อไปต่อไปต่อนะเดือนหนึ่งคือเก่าเด้อเดือนหนึ่งคือเก่าซื้ออีกบันหนึ่งทันบ่วะ
ปื๊ด มารู้นำมาสามไม้เลยโอเค
ซื้อวะซื้อวะจาน
เนี่ย
บ่ว่าส่วนอีก
นำสาม
โอเควิน
ไม่ยอมเขาซื้อเมื่อกี้สองไม้ครับ
อืม ไปต่อไปต่อไปต่อ ขึ้นได้อีกบ่ขึ้นได้อีกบ่ ซื้ออีกบันหนึ่งซื้อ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  บอร์ดมันบอกว่าขายบอร์ดมันบอกว่าขายแต่ว่าเราบ่ขายเราซื้อ
ส่วนทำส่วน
ส่วนบอร์ด
ถ้าขาดแบบนี้ตายห่าแท้
อืมบอร์ดมันบอกให้ขายนะ
ส่วน โอ้ โอ้ อือ เอ้ย งาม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 
บอร์ดมันว่าได้บอร์ดมันตัวละโอเควินงามเด้อ เนาะบางทีบอร์ดมันก็ อื้อลือเด้ มันก็สู้คนบ่ได้เด้บางทีนะ กำไรห้าเหรียญละครึ่งทางแล้วเด้อกำไรครึ่งทางแล้วนะ
หาจุดพักตัวบ่ได้โอ้ไม่นี่อันตรายจังมาก ว้า
ขายบัตรหนึ่งขาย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  ขายเด้อ
นำเลยนำเลยมานี่นำเด้อ
อืม บ่มีแต่เฮานะขายบอร์ดก็ขายคือกันเนาะหอมนี้บ่กล้านำ
โอ้ สาธุ
บ่เป็นหยังคุณเรียนเอาเด้อคุณเรียนเอาคุณเรียนเอา
เหยียบใจกันแท้
อืมคุณเรียนเอา บ่ยากบ่ยากคุณเรียนเอาเด้อ คุณเรียนเอาเด้อมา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  ขายอีกบัตรหนึ่ง
นะ
อืม อันตรายอยู่หอมนี่อันตรายอยู่ ยังเป็นตลาดอันตรายอยู่นะ
ซื้อมันซื้อมันเอาเด้อเข้ามา อืม อือ ได้บ่ได้บ่ โอเค
โอเค วินเดอร์ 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 ห้าเหรียญนะ พอดีเป็นกำไรเจ็ดเหรียญแล้วยังอีกสามเหรียญเท่านั้นนะ
งามลายงามลายสิบเหรียญละหยุด
สิบเหรียญละหยุดนะ สิบเหรียญละหยุด มื้อละสิบเหรียญ สิบมื้อก็
ทางนี้ทางนี้สามสิบห้าเลยเด้อทางนี้
อ่า สิบมื้อก็ร้อยเหรียญนะ สามมื้อก็สองร้อย สามสิบมื้อก็สามร้อยนะ สามร้อยก็ถืออยู่หกล้านปลายแล้วนะต่อเดือน ขายอีกวันหนึ่ง ขายอีกวันหนึ่ง นำขายก่อนเด้อ นำขายก่อน หนึ่งเหรียญนะ บวกสามสิบห้างาม
โย
เอามื้อละแสนก็พอแล้ว
มันเป็นสองแสนนะนะเดี๋ยวนี้นะ ร้อยหนึ่งเป็นสองเอินสิบเหรียญเป็นสองแสนนะนะ
เออสิบเหรียญก็สองแสนเดี๋ยวนี้ก็สองแสนไปเลยดิ
อ้าคือปั้นเอาเถอะวะขาลงจวดขึ้นจวดขึ้นไป
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ะ คุณกันแล้วหอมหนึ่งเหรียญน่ะบ่ย้านนะ ย้านหอมสามเหรียญเลยกว่า ตลาดมันมันก็บ่เป็นตาที่ว่าจะจวดขึ้นนะความเป็นจริงเนาะ สามเหรียญเด้อสามเหรียญเด้อ คุณกันสามเหรียญเด้อสามเหรียญนะ ซื้อบันหนึ่ง โอ้บอดให้ขายไหม
นะส่วนส่วนมีส่วนเด้อ
โอ
มา
้
มึง
เสียดายเว้ย
โย
เสียดายเว้ย โคตรเสียดายเลย
สวนได้ไหมนี่สวน
มาทางนี้ก็สวนโอ้ยเจ็บแล้ว
โอ้ มันชิลงอย่างเดียวเลยเว้ยแม่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ตาย
สวยลงแล้วลงแล้วลงยาวแล้ว
ตายชู ขึ้นบ่ทันแล้วนะนี่จะได้ก็บ่ทัน
โอ้ยยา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 
ขึ้นบ่ทัน ขึ้นบ่ทัน จะได้ก็บ่ทัน
โอเค
บ่ทัน บ่ทัน บอดบ่ให้ขายเว้ย อืม อันตรายคักสูโอ้ กับตัวแบบนักเลงขนาดเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญมามามาเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญนะ เจ็ดเหรียญเด้อซื้อ
เอาแล้วสวนกันอีกแล้ว
โอเคส่วนกันได้ส่วนกันได้บ่ว่ากันนะ หวังว่าบอทสิบ่เฮ็ดเส้นเฮานะ โอเค บอทบ่เฮ็ดเส้นเฮาเด้อ โอเค เสือมันเสือมันเสือมันบอดเสือมันบอดเสือมัน โอ้ยโอ้ยตายสู่โอ้ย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 เสือมันบอดเสือมันบอดเสือมันบอดโอเควิน
เกิน
วิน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 สิบสามเหรียญนะ วินสิบสามเหรียญ
ว้า
พอดีเป็นสิบเหรียญเป๊ะเลย
อยู่ที่อยู่ลงจวดจน
โอเค
พอพอพอตามเป้ามื้อนี้
ตามเป้าละมาเฮามาเช็คเฮามาเช็คกันมา มาเช็คกันมา สิบ เหรียญตามเป้านะ มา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 เช็ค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 กำไรกัน เช็คกำไรกันนะ เช็คกำไรกัน อย่าฟ้าวออก อย่าฟ้าวออกเด้อ อย่าฟ้าวออก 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 เช็คกำไรกันก่อนเด้อ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวออกนะ อ่าสิบ สิบ อ่าสิบหก สิบเจ็ด user สิบแปด user อย่าฟ้าวออกนะ พิมพ์ให้แน่ พิมพ์ให้แน่ บวกเท่าใดพิมพ์ให้แน่นะ พิมพ์ให้แน่ บวกสิบงาม บวกเจ็ด บวกสี่สิบเจ็ดงาม บวก อ่า บวกเท่าไหร่ บวกสิบจำหนึ่งนะ งาม อ่า ตาคนรอลบสิบสองเอาเฮ็ดแนวใดคือลบสิบสองอ่า คนอื่นบวกบวกหมดตัวเองคือลบแนวใดลงแตะสองบาท โอ้ อันตรายเด้อแนวนี้ อันตรายคักแหละ อย่าเฮ็ดเด้ พิมพ์ให้แน่ พิมพ์ให้แน่ จันซอนพิมพ์ใหม่จันซอนพิมพ์ใหม่ อยู่เทิงมันแคปบ่ได้นะ มันอันน่ะมันไกลพิมพ์ใหม่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเราจะแคปหน้าจอก่อนนะสิแคปหน้าจอก่อนนะ มีจักคนก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแคป
ไอ้ตลาดมันตลาดมันค่อนข้างที่จะนิ่งเลย
อืม
เนาะ
อืม แป๊บนึงเด้อยังบ่ได้แคปแคปก่อน โอเค มาบัดนี้ เอ้า มันคือบ่ลงอ่ะเป็นหยังวะมันบ่ครบคนเว้ย โอเคบ่ครบบ่โอเค น่าจะครบแล้วบัดนี้มา อืม มาหนึ่งสองโอเค เอามีคำถามหยังถามได้เด้อ มีคำถามหยังถามได้เนาะ เออบัดนี้มาแจ้งซูมก่อน มาแจ้งซูมก่อนลืมลืมเฮาเฮาเปลี่ยนจากเก้าโมงมาเทรดเจ็ดโมงของทุกๆมื้อเนาะเก้าโมงหันจะเป็นอาจารย์ตัวนี้เนาะ แล้วแปดโมงหันจะเป็นอาจารย์สมหักเนาะ และสิบเอ็ดโมงเราจะเป็นอาจารย์อ่าอาจารย์โต้เนาะของทุกๆมื้อเนาะ อันนี้แจ้งตืมเด้อว่าค่อยนำค่อยมานำเทรดอันน่ะตอนเจ็ดโมงเด้อหรือว่าสิบเก้าโมงของของนี่เนี่ยเนาะ ມີຫຍັງຖາມບໍ່ ມີຫຍັງຖາມບໍ່
ອ່າ ຢາກຖາມເລື່ອງຕົວການແຈ້ງຫັ້ນນະ ຕົວຢ່າງວ່າ ເຈັດໂມງນີ້ ອັນ ອາຈານຕ້ອງແຈ້ງ ອ່າ ລົງກຸ່ມປະມານ ຫົກໂມງເຄິ່ງຊີ້ບໍ່ ເພາະວ່າເຫັນແຕ່ລະເທື່ອຄືວ່າ ອັນ ເຈັດໂມງແລ້ວກໍສົ່ງປະມານ ເຈັດໂມງຕົງນີ້ ເຈັດໂມງຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຮູ້ສຶກວ່າມັນບໍ່ຢາກທັນປານໃດຫັ້ນນະ ໃຫ້ແຈ້ງປະມານ ສິບຫ້າ ຊາວນາທີກ່ອນຫັ້ນນະ
ໂອ້ທີ່ ຈິງຕົວນີ້ນີ້ຕ້ອງໄດ້ຈື່ເດ້ ຕົວນີ້ຕ້ອງໄດ້ຈື່ອ່າຊົ່ວໂມງຂອງແຕ່ລະຄົນເດ້ ຕ້ອງໄດ້ຈື່ເດ້ ເພາະ ວ່າ
ໄດ້ບໍ່ ໂອ້ ເອີ ເພາະ ວ່າ ເ
ບາງ ເທື່ອນີ້
ພາະວ່ານ້ອງຫາກໍເຂົ້າມາໃໝ່ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ຈັກ ຢາກຖາມຢູ່ ແລ້ວກໍເວລາເຂົ້າ ຕົວຢ່າງວ່າ ເຈັດໂມງຕ້ອງເຂົ້າກ່ອນ ອ່າ ຫົກ ຫົກໂມງຫ້າສິບຫ້າ ປະມານນີ້ ເຈັດໂມງຍັງຫ້ານາທີຊີ້ນະ
ແມ່ນ ແມ່ນ
ປະມານ ນີ້ບໍ່ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ຮູ້ກົດລະບຽບປານໃດ
ແມ່ນແມ່ນປະແມ່ນປະມານນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາເຮົາກໍກົດເຂົ້າທ່າເລີຍ ມັນສົມມຸດວ່າຄັນມັນຍັງບໍ່ເປີດຫັ້ນນະ ມັນກໍຍັງມັນກໍຈະໝຸນຄ້າງຢູ່ຫັ້ນ ຄັນເປີດປຸບມັນກໍເຂົ້າປັບເລີຍຊີ້ນະ
ອ່າ ມີຮອບ ອ່າ ຮອບເຈັດໂມງ ແລ້ວກໍແປດໂມງ ແລ້ວເກົ້າໂມງ ສິບເອັດໂມງໃຊ່ບໍ່
ມັນຈະມີຮອບອັນນ່າຕອນເຈັດໂມງລະແມ່ນອັນນ່າຂ້ອຍເນາະ ອ່າ ແລ້ວຕອນຕອນແປດໂມງລະແມ່ນອັນນ່າອາຈານສົມຮັກເນາະ ແລ້ວຕອນ ເກົ້າໂມງຈະເປັນອາຈານຕຸນີເນາະ ສິບໂມງກໍຈະເປັນອັນນ່ານາງພອນຄຳຫັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍສິບເອັດໂມງຕອນເຊົ້າລະຈະເປັນອາຈານໂຕ້ເນາະ ສາມ
ເອີ ອໍ
ສີ່ ຫ້າ ຫ້າ ປະມານຫ້າ ສີ່ຊູມ ຫ້າຊູມນີ້ແຫຼະ
ໂອເຄ ໂອເຄ
ອ່າ ຈະຕາມນີ້ເນາະ ໂອເຄ ມີຫຍັງຖາມຕື່ມບໍ່ ມີຫຍັງຖາມຕື່ມບໍ່ ຜູ້ໃດມີຄຳຖາມຫຍັງຖາມໄດ້ເດີ້ ທ້າຍຊົ່ວໂມງເປີດຄຳຖາມໃຫ້ຖາມນະ ໂອເຄ ຄັນບໍ່ມີແລ້ວຈະປິດຊູມແລ້ວເດີ້ເນາະ ເຈີກັນມື້ອື່ນຂອງເຈັດໂມງທຸກໆມື້ນະ
อ้าวแล้วสัตว์กูหาก็เข้าโว้ย
ຂອບໃຈຈັນໂຕ ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງວິດີໂອນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າມີປະໂຫຍດຢ່າລືມເນາະ ໃສ່ປຸ່ມໄລປຸ່ມແຊໃຫ້ມັນເປັນປະໂຫຍດເນາະ ກົດໄລກົດແຊກົດ Subscribe ໃຫ້ແນ່ເນາະ ໂອເຄ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ເຈີກັນວິດີໂອໜ້ານະ ໂອເຄ ບາຍບາຍ.
ตั้งมุมเลยวะ
ອັນນ່າ ເຈົ້າມີປຶ້ມສຳມະໂນຄົວເຈົ້າກໍໄດ້ ໃສ່ປຶ້ມສຳມະໂນຄົວກໍໄດ້ຖ່າຍ ແຕ່ວ່າມັນມີຊື່ເຈົ້າຮູບເຈົ້າຫັ້ນນະ
ຄືກັນ ກູກໍນອນບໍ່ຄ່ອຍອີ່ມສ່ຽວ ກູນອນສະດຸ້ງຕື່ນສາມໂມງຕະຫຼອດ ຈົນຮອດເຈັດໂມງແປດໂມງ ກູບໍ່ໄດ້ນອນ
ເອົາໂຕໂທມາ
ອາຈານ
ເອີ
ອັນ ອ່າ ຂະຫຍັບໜ້າຈໍນ້ອຍລົງໄປເຮັດອະໄລວະ ຢູ່ Safari ນີ້ນະ
Safari
ອືມ ແມ່ນ
Safari ว่ะ
ແມ່ນ
ຄະນະຂະຫຍັບນ້ອຍຈັ່ງໃດ
ແບບໃຫ້ອັນໃຫ້ເຫັນແທ່ງທຽນຫຼາຍກວ່ານີ້ນະ ຫຍັບອັນນີ້ນ້ອຍລົງຫັ້ນນະ
ອໍແນວໃດວະ
ປັບແລ້ວບໍ່ລະ
ໂອ້ ຕົວນີ້ມັນເຈົ້າເຈົ້າເຮັດໃຫ້ມັນເຕັມເລີຍຕິນີ້ບໍ່ແມ່ນຫວາຫຼືວ່າແນວໃດ
ຂ້ອຍຈະເຫັນມັນອັນນັ້ນນະ
ໃຫ້ມັນ ນ້ອຍລົງ
ຫຍັບນ້ອຍ ແມ່ນ
ເອົາເຈົ້າກໍຈັບດຶງມາເລີຍ
อะไรวะ ດຶງນີ້ວະ
ທາງແຄມມັນນະມັນຈະດຶງໄດ້ນະ
ເອົ້າ ມັນຄືບໍ່ຍັບອ່ະ
ເບິ່ງເບິ່ງເບິ່ງເຈົ້າເອົາເອົາຈໍເອົາເອົາຈໍອອກມາໄກໄໝ ເປີດເປີດອັນນັ້ນຕົວນັ້ນມາເບິ່ງ ເປີດ quick ອັນນັ້ນຕົວອັນນັ້ນ Team Viewer ນະ Team Viewer ເປີດມາເບິ່ງດຽວເຮັດໃຫ້ ຂຶ້ນມາບໍ່
ແປັບนึง
ເຈົ້າເຂົ້າໄປບ່ອນອັນນ່າແອັບນີ້ມັນກໍຂຶ້ນມານະ ບ່ອນອັນນ່າຕົວລາຍລາຍສີນີ້ນະ
ໃຊ່ແປັບนึง เกินเน็ตสาคนเอาเข้าทีวีจะเป็นตัวนี้เลย
เป็นบ่ได้เจ้าเข้าแอปแล้วติแอป TeamViewer แล้ววะ
แม่
โอโอเคมันมันเป็นสีเขียวแล้วบ่
แม่
ready แล้วบ่
แม่
อ่าโอเคเจ้าเบิ่งโค้ดโค้ดมันเปลี่ยนใหม่แล้วนะโค้ดน่ะเจ้า copy โค้ดมาเบิ่ง
แป๊บนึงไม่ส่งอ่ะอืมเน็ตคนซาส่งไปละ
อิหยังวะ
เห็นปะค่อยส่งไปละ
เอออนุญาตให้ข้อยเข้าเมาส์ติ๊กติ๊กบ่นั้นมันให้ติ๊กหั่นน่ะติ๊กได้บ่ปรับแต่งการเข้าถึงไหมเข้าไปบ่อนปรับแต่งการเข้าถึงบ่นี่บ่อนนี้นี่นะบ่อนบ่อนเมาส์นี่เลยนะเห็นบ่ตัวตัวลุ่มนี่นะเห็นบ่ตัว
ไปละแป๊บนึง
หนังสือสีเขียวหั่นเจ้ากด
อ๋อต้องเข้าต้อง ต้องเข้าต้องเข้าตั้งค่าก่อน
ว่าอืมได้แล้วบ่
แต่ละตัว
ได้ละน่าจะได้ละอยู่ไสวะ เอฟ ที อยู่ไสนี่วะ
บอกเข้าตัวตัว Safari นี่นะเอาแต่นั้นนะ
มันก็ได้ตัวเจ้าอยากให้มันเป็นครึ่งหนึ่งวะ
ค่อยให้มันยับไปนะตัว วี ไอ พี Member นะค่อยค่อยไปสังเกตเบอร์ของเจ้ามันจะเห็นแท่งเทียนได้ก่อน
วะ
แม่
โอ้อ้าวไปไสแล้ววะ
เด
Safari ตัวตัวนี้ตัว
ตัวนี้ละก็มันปรับไปใส่หรือว่ามันเป็นคนละเวอร์ชันกันแต่ปรับก็ได้วะ
บ่มันปรับได้อยู่นะเจ้าอยากให้มันเห็นแท่งเทียนหลายกว่าของข้อยมันของข้อยมันจอใหญ่เด้มันบ่ได้แหละ
โอ้
ບໍ່ໄດ້ ຂອງຂ້ອຍມັນຈໍໃຫຍ່ເດ້ ຢູ່ນີ້ຈໍໃຫຍ່ເດ້ ຂອງເຈົ້າຈໍ ຈໍມັນນ້ອຍ ມັນບໍ່ໄດ້ອາຈານ
ໂອເຄ
ຂ້ອຍຄິດວ່າອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນຊັ້ນດອກ ຂ້ອຍຄິດວ່າອັນນັ້ນນີ້ ອັນນັ້ນປັບຕົວນີ້ຊັ້ນດອກ ປັບຕົວນີ້ມັນກໍປັບໄດ້ຢູ່ເດ້
ໂອເຄ ໂອເຄ ໄດ້ລະ
ອືມ ນີ້ ດຶງໄປດຶງມາມັນກໍໄດ້ຢູ່ ໂອເຄ ໂອເຄຈ້າ
เป็นหว่าคิดฮอดคือกัน
ບັກນ້ອງເຂົາໂຕເຟສໂຕຕອນນັ້ນມັນບໍ່ໄດ້ມີສຳມະໂນຄົວໄດ້ອ້າຍ
ตัวเราไปฟาดมันเต็มแล้ว
ສຳມະໂນຄົວຢູ່ບ້ານພຸ້ນ ຕອນນີ້ມາຢູ່ປາກເຊ ຍ້າຍມາຢູ່ປາກເຊ ແລ້ວກໍຊື້ໂທລະສັບເຄື່ອງໃໝ່ ກໍເລີຍຢາກເອົາເຟສໂຕນີ້ເຂົ້າຫັ້ນນະ
ອ່າ ຄວາມໝາຍຄືເນຍ ເຟສຕົວນັ້ນກັບເຟສຕົວນີ້ແມ່ນອັນດຽວກັນວະ ແມ່ນຄົນດຽວກັນວະ ຫຼືວ່າແນວໃດ ຂ້ອຍລະບໍ່ເຂົ້າໃຈຄວາມໝາຍ
ກູຖາມວ່າມຶງເທຣດແລ້ວນຳເທຣດແລ້ວລະຫວາ
ແລ້ວລະເດ້ ກໍຮອບມຶງຊິນຳເທຣດແຫຼະແປດໂມງນີ້
ກູຖາມວ່າມຶງເທຣດແລ້ວນຳເທຣດແລ້ວລະຫວ ກູຄືເຂົ້າໄປເບິ່ງຊູມບໍ່ໄດ້ ກູຖາມວ່າມຶງປິດຊູມແລ້ວຕິ ເອີ ເຂົ້າໃຈງ່າຍ.